สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พบกับช่องตุ๊กตาสาวน้อยล้องชานอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะทุกคน น้องตุ๊กก็จะมาทำดองมะปรางกันนะคะทุกคน ซึ่ง โอ๊ย ที่เตะกล้อง <laughs> ขอโทษนะคะ ก็มื้อนี้ทุกคน น้องตุ๊กสิมาเฮ็ดดองหมากผางทุกคน คนไทยจะเอิ้นว่าหมากปรางนะคะ แต่คนลาวจะเอิ้นว่าหมากผาง อันนั้นก็ไปขึ้นเอาทุกคน เพราะว่าเฮาแม้นบ่ได้ทุกคน เพราะว่าน้องตุ๊กหั้นแม้นเอา แต่ว่าแบบຕົກລົງມາมันแตกซี้นะทุกคน น้องตุ๊กก็เลยย้านเสีย เสียดายมันนะ บ่อยากให้มันแตก อันนี้เป็นหมากส้มเนาะ เฮาจะมีต้นหมากหวานแล้วก็หมากส้มแด่ แต่ว่าเฮาเลือกที่จะเอาหมากส้มมาเฮ็ด เพราะว่าหวาน มันหวานอยู่แล้ว อันนี้เป็นครั้งแรกที่จะได้มาดองนะทุกคน เพราะว่าเนื่องจากมันหลายแฮงแล้วแบบมันส้มแฮงอะทุกคน เฮาก็เลยจะแบบดองมัน เพราะว่าในการที่แบบเฮาดองมันนะทุกคน ถือว่ามันจะแบบลดความส้มลงนะคะทุกคน นั่นแหละ แต่ว่าเฮาก็ต้องมาผ่าก่อนนะคะทุกคน นี่ มันจะเป็นแบบนี้นะคะ มันคล้ายๆ สตรอเบอรี่ นี่ บางคนนี่ก็สิบ่ผ่าเลยทุกคน แต่ว่าอันนี้น้องตุ๊กเห็นเพิ่นแบบเห็นเพิ่นเอาไปขายอยู่โฮงเฮียนหลายเนาะ เฮาจะเอาแก่นมันออก ไปก็บ่มี ไปใส ทุกคน เพิ่นบอกว่าบ่ถ้าเอาแก่นออกก็ได้เนาะ โอเค เดี๋ยวตุ๊กสิบ่เอาแก่นออกเลยเนาะ อันนี้เป็นครั้งแรกเลยทุกคนที่จะได้เฮ็ด ที่จะเฮ็ด นั่นแหละ ครั้งแรกเลยนะคะ ເຮົາຈະຜ່າມັນຊື່ໆທຸກຄົນ. ອັນນີ້ແກ່ນມັນຍັງບໍ່ທັນແກ່ ແຕ່ວ່າມັນກໍເລີ່ມແກ່ແຫຼະ ເບິ່ງຊົງ. ບອກວ່າ นี่ค่ะทุกคน ได้ละ จะลองไปทำดูนะคะ เพราะว่าเฮาใส่อูบน้อย เพราะว่าเฮาบ่ได้เฮ็ดหลายทุกคน เฮ็ดประมาณส่ำนี้พอละ แบบพอจุแจ่วซี้นะ เซฟายซูโซมี ปกติแล้วเพิ่นสิเอาแก่นมันออก แต่ว่าน้องตุ๊กสิเลือกที่จะแบบบ่เอาแก่นออก ไปทุกคน น้องตุ๊กก็ต้มน้ำไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อย เดี๋ยวเฮาไปเริ่มเฮ็ดกันเลย บ่ฮู้ว่าสิเป็นแบบใดเนาะ ต้องไปดูกันนะคะ โอเคนะคะทุกคน ตอนนี้น้องตุ๊กก็เตรียมอุปกรณ์มาแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันค่ะ นี่คือมะปราง เอ้ย หมากผาง เว้าภาษาไทยดูหลาย อันนี้คือกล่องและอูบที่เราจะใส่ แล้วมันก็มีเกลือ แล้วก็น้ำที่เฮาต้มสุกแล้ว โอ๊ย ตกใจเบิด นี่ เกอลิ้นนี่บ่อะ ตัวเล็กนะ อย่ากินเด้อส้ม อันนี้เป็นน้ำที่เฮา ลืมบอกค่ะ ตั้งกล้องค่ะ เอาไปไทเกอร์ ไปลิ้น ไปลิ้น บอกว่าอย่ากิน มันส้ม โอ้ ก็แบบมีน้องมากวนแด่ทุกคน อันนี้เป็นน้ำที่เฮาต้มสุกแล้ว ก็แบบยังฮ้อนๆ แด่หน่อยนึง ทำแบบนี้ ใส่เกลือลงไป ครั้งแรกอะทุกคน อันนี้ก็ดูในยูทูบเหมือนกัน ใส่หลายก็เค็ม ใส่น้อยก็ไม่เค็มนะคะ แต่เราก็จะเลือกที่จะใส่น้อยหนึ่ง แบบนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจ ไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นแบบนี้หรือเปล่านะคะ เอาเกลือใส่น้ำน้อยหนึ่งนะคะทุกคน ก็ประมาณนี่แหละ ไม่รู้จะเค็มบ่นี่ จากนั้นก็เก็บอันนี้ลงไปเลยค่ะ เก็บใส่กล่องลงไปค่ะทุกคน หมากผางนี่เป็นหมากผางยังบ่ทันแก่ทุกคน อู้ พอดีเต็มเลยบ่ น่าจะพอดีเต็มเลยแหละ ບໍ່ໄດ້ มันเต็มเกินนะคะ น่าจะแบบนี้ เพราะว่าเราต้องเอาเผื่อเอาน้ำใส่เลยทุกคน จากนั้นก็ถอกน้ำใส่เลย อ๋อ ฮ้อน อุ้ย เพิ่นบอกว่าปะไว้คืนหนึ่งนะคะทุกคน จากนั้นก็อัดฝา โอ้ย โอ้ย อย่าตกสิ เบิ่งในไทเกอร์เคยเห็นบ่ อ๋อ อ๋อ น้องตุ๊กอ่านผิดฝานะทุกคน จริงๆแล้วมันคือฝานี่ ได้แล้วนะคะ เอาเนี่ย สุดท้ายก็เสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย กล้องแบบมันเตรียมแต่สิตกแล้ว เตรียมแต่สิหักนะคะนี่ ทำเองค่ะทุกคน ทำเองกินเองนะคะ บ่ฮู้ว่ามันสิเป็นบ่ทุกคน นี่ก็ครั้งแรกคือกันเนาะ เดี๋ยวเฮามาถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้ากันเนาะว่ามันสิเป็นบ่ ถ้าเป็นนี่ถือว่าสุดยอด อีแม่บอกว่าถ้ามันบ่เป็นนะทุกคน มันสิตกหม้อแบบ จั่งใดวะ ถ้ามันบ่เป็นมันสิเละประมาณนี้นะ อีแม่บอก แต่ว่าหวังว่ามื้ออื่นคงจะเป็นนะคะ ก็สำเร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะทุกคน เดี๋ยวมารอดูมื้ออื่นเช้ากันนะคะทุกคนว่ามันจะเป็นแบบใดกัน ตอนนี้น้องตุ๊กกับไทเกอร์อยู่เฮือนกันสองคน เพราะว่าอีแม่ไปช่วยเฮือนดอง อีพ่อก็ไปสวนยาง ทุกคนเห็นหัวไทเกอร์บ่ อันนี้หัวหนูตำเสา อินกับอันม่อนแล้วกะเบอร์ดี้เนาะ อินนำจุเด็กน้อยนั่นแหละ ก็คือพลาดสายตาน้องตุ๊กน้อยเดียวนึง ก็คือหัวหนูละ ดีแต่บ่แตกเนาะ คันแตกนี่ได้ไปหยิบเลยละนี่ โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาถ้าเบิ่งตอนเช้ากันเนาะว่าสิเป็นแบบใด อ๋อ ไทเกอร์อย่ากวนเลยเนาะ โอ้ บ่ลิ้น บ่ลิ้นอันนี้นะ อ่ะ เอานี่ไปไว้ เอานี่ไปไว้ ไป เอาไปไว้เด้อ ใส่ได้อยู่นะ ตีนน้องตุ๊กตำแต่กล้องเนาะ โอ้ยทุกคน ตัดมาที่ตอนเที่ยง อือหือ เบิ่งหน้าน้องตุ๊ก อันนี้คือมันศพเดินได้เนาะ แบบเวลาที่แบบคนเราไม่ทาสติก คือศพเดินได้เนาะทุกคน อันนี้แบบ อันที่แน่ก็คือเราแต้มสิว เพราะว่ามันขึ้นไงทุกคน สิวมันขึ้น ซึ่งอากาศมันฮ้อนแฮงอะทุกคน ก็เลยไปซื้อกะแล่มมากิน อันนี้เป็นกะแล่มเป็นถุง ถุงยาง แซ่บ ยอด โอกาสไปซื้อน้ำตาล เพราะว่าอีพ่อเพิ่นบอกว่า พ่ออยากกินส้ม แต่งแจ่วปลาแดกให้พ่อแดก พ่ออยากกินส้มหมากผาง ที่ยังไม่ทันได้ดองอะนะคะ ที่มันเหลือ เดี๋ยวน้องตุ๊กขอตัวไปแต่งแจ่วก่อนเนาะ กินด้วยกันไหมคะ อร่อยนะ แต่งแจ่วให้พ่อเสร็จแล้วเด้อทุกคน นี่ แต่งแจ่วปลาแดก หมากผางที่ยังเหลือ ส่วนนี้ก็คือที่เราดองไว้ประมาณ น้องตุ๊กเฮ็ดตอนประมาณ 9 โมง แล้วนี้ประมาณ 11 12 โมงละ ผ่านไป 3 ชั่วโมงละ มันก็แบบเริ่มที่จะแบบมีสีสันขึ้นมาละ เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เดี๋ยวมาถ้าเบิ่งมื้ออื่นเช้ากันทุกคนว่ามันสิเป็นบ่ อีพ่อก็ไปกินส้มแล้วนะคะ สวัสดีวันใหม่นะคะทุกคน อันนี้ก็ผ่านไปหนึ่งคืนละ เดี๋ยวเราค่อยไปดู เดี๋ยวน้องตุ๊กสิไปถ่ายหมาก มะพาง มะปรางนั่นแหละทุกคน หมากผางนั่นแหละ น้องตุ๊กก็สิไปถ่ายทุกคนเบิ่ง เดี๋ยวเฮามาเก็บหน่อก่อน เพราะว่าอีแม่ไปหาหน่อมาเนาะ เพิ่นสิเฮ็ดแกงหน่อแล้วก็ตำข้าวปุ้นเนาะ แต่ว่าน้องตุ๊กสิมา สิเอาหน่อให้ทุกคนเบิ่ง ส่วนหน่อบงหวานที่เฮาจูดไปแล้วมันก็ขึ้นสินะทุกคน นี่ โอ้ย โอ้ ตัวนั่นน่ะ ทุกคนเห็นบ่ นั่นๆๆ ตกใจหมด ตัวกะปอม อุ้ย แล่นไปจนตกใจ ดีแต่บ่แล่น นี่ เฮาล้างถ้วยแล้วเฮาน้ำเฮาก็สาดลงมานี่แน่ แล้วหน่อมันก็ขึ้นนี่ เดี๋ยวไปเบิ่งหน่อที่อีแม่ได้มาทุกคน นี่ ทุกคน มื้อแลงน้องตุ๊กสิไปขุดจี่ ฝากทุกคนติดตามคลิปต่อไปนี่เด้อ นี่
เอิ้นน้ำพริกไปเด้อ
ได้ ได้
นี่นะ
หลายขนาดบ่นี่
เอาลูกคือเอาหน่อน้อย หน่อน้อยเนาะ เท่านั้น
เออ เฮามุ่นมาตี้ขุดจี่ <laughs> ขุดจี่นี่มุ่นหมดเลย ขุดเอาส่วนซับมันคือ อันนี้เบิ่งก็ออก อันนี้ไปลักของเพิ่นมา
เอาสองอันให้เซา
ข้อนำผู้อันตายนั่นละเพิ่นบ่ปาก
เพิ่นส่งสัญญาณใบไม้พัดเฮ้อ
มื้อนั้นสัตว์ตีน ตู้ฮอดข้อได้หมากแตง เพิ่นก็เอา
อู้ ตัวจี้ อี
แกงใส่หน่อไม้เนาะ
สุดยอด แกงใส่หน่อไม้ แกงจี้ใส่หน่อไม้มื้อนี้นะทุกคน
จี้หั้นก็คือว่าจี้ขี้ควายเนาะ
จี้ขี้ควาย แกงจีใส่หน่อไม้อีแม่
ส่วนอีปีมันปีช่วยมาหาสุผักนาวนี่กินบ่
เออจะกินซุปผักเนานะว่าละก็ได้
ว่ามันเฮ็ดคนป้า
พุ่นแม่ๆเพิ่นไปเก็บอันหน่ออีก มาทุกคนเดี๋ยวเรามาเบิ่งกันว่านี่เขาเป็นบ่ แทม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  เดี๋ยวใครให้เบิ่งทุกคน แทมแทมทุกคนสุดท้ายมันก็เป็นนะคะทุกคนเดี๋ยวเราลองมาซิมเบิ่งบ่ รสชาติสิเป็นแบบใด เพิ่นล้างก่อนบ่ทุกคนน้องตุ๊กบ่แน่ใจว่าเพิ่นล้างก่อนบ่แต่ว่าเฮาบ่ล้างเฮาซิมเบิ่งแหละ มันส้มมาก น้องตุ๊กแซ่ไว้อีกคืนหนึ่งแล้วมื้ออื่นน้องตุ๊กจะสิแต่งแจ่ว เผ็ดๆกินเลย แช่ไว้อีกคืนหนึ่งก่อนทุกคน อันนี้แม่เพิ่นสิแกงหน่อแล้วก็ตำอาหารแต่ว่าน้องตุ๊กน่าจะบ่ได้ถ่ายดอกทุกคนมีแต่ว่าตอนแรกน้องตุ๊กจึงสิ อีกเป็นไปเฮ็ดอีกคอนเทนต์หนึ่งหรือว่าคลิปหนึ่ง ในการที่แบบขุดจี เบิ่งดูสิถ่ายรูปเอามือดูเอาใส่ก่อน 1 2 3งามขนาด จีนี่งาม <laughs> ตองน้อยแม่ แมงกุจีขี้งัว ไอ้แน่มักว่ากุจีขี้ควายเนาะแม่เนาะ แล้วน้องตุ๊กกันเถียงไอ้แน่ตลอดว่ามันคือกุจีขี้งัวบ่เป็นกุจีขี้ควาย แต่ในคลิปแต่เอากุจีนะทุกคนมันยังมีแต่มีอยู่แต่ว่าไอ้แน่แบบ เพิ่นต้องได้ลบออกเพราะว่าเพิ่นบ่เคยถ่ายเด็กน้อยในตอนนั้น
ตอนนั้นน้องตุ๊กสู่
<coughs> โซสกิล
ให้ไอ้อันนี้เบิ่ง
นี่ผ้านอกแกง แกงนอกนี่ก็สิบ่ถ่ายทุกคนเบิ่งดอกเพราะว่า <laughs> ถ่ายตลอด ถ่ายแกงน้อยถ่ายตลอดเลย
เอาตอนเลยเอาตอนกินนะ
ตอนกินก็บ่ถ่ายดอกเดี๋ยวจะปิดคลิปแล้วนี่นะ นี่ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวคลิปนี้น้องตุ๊กกาจะขอตัวลาไปก่อนเนาะถ้าใครมาคลิปนี้เนาะก็อย่าลืมกดไลค์และก็กดแชร์เนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กในคลิปต่อไปในเด้อแล้วก็ก่อนอื่นเลยน้องตุ๊กก็ต้องขอบพระคุณพี่ๆ FC ทุกคนมากๆนะคะที่ไม่กดข้ามโฆษณาให้น้องตุ๊กนะคะเดี๋ยวคลิปนี้น้องตุ๊กลาทุกคนไปก่อนเด้อฝากทุกคนติดตามคลิปต่อไปในเด้อเพราะว่าน้องตุ๊กสิไปขุดจีกันทุกคนว่าสิได้บ่หรือบ่ได้ เดี๋ยวเราถ้าเบิ่งกันเนาะเดี๋ยวคลิปนี้ลาทุกคนไปก่อนเด้อสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ทุกคน เฮาสิแกงหน่อใส่ปลาหมึกเนาะมื้อนี้เนาะ นี่ อันนี้เป็นปลาหมึกแห้งที่พ่อลุงเพิ่นฝากมาให้เนาะ เฮาก็สิมาแกงใส่ปลาหมึกแซ่บๆ เด้อทุกคน แล้วก็ใส่ผักเน่าเนาะ แล้วก็ปกติหั้นแหละ เด่นๆ เลยก็คือใส่ปลาหมึกกับจี่เนาะ นี่ทุกคน อันนี้คือของแบบเวลาที่แบบเฮาบ่มีอะไรกินซี้นะทุกคน เฮากะไปหาหน่อหรือว่าหาเก็บผักกินตามธรรมชาติเนาะ แบบบ่หาได้ไปซื้อหยังซี้นะทุกคน นั่นแหละ ฮ้อน